ปัจจุบันการเดินทางระหว่างตำบลควนโส ตำบลห้วยลึก อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา ไปยังตำบลเกาะนางคำ อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง ต้องใช้ระยะทางประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หรือต้องใช้เรือข้ามฟากในการสัญจร ทำให้เกิดความไม่สะดวกและล่าช้า หากเกิดกรณีฉุกเฉินที่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาล หรือหน่วยงานราชการ จะไม่สามารถเดินทางได้อย่างทันท่วงที ทั้งนี้ปัญหาดังกล่าวทั้งหมดสามารถบรรเทาได้โดยการก่อสร้างสะพานข้ามคลองหลวงและถนนต่อเชื่อมอำเภอปากพยูนควนเนียง จังหวัดพัทลุงสงขลา หากโครงการแล้วเสร็จจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางและการขนส่ง ช่วยพัฒนาและต่อเติมโครงข่ายทางหลวงชนบทให้สมบูรณ์ด้วยการเป็นทางลัด ระหว่างทางหลวงชนบทสายพทห้าศูนย์ห้าหนึ่ง จังหวัดพัทลุง ทางหลวงชนบทสายสขสี่ศูนย์ห้าสอง สขสี่ศูนย์หนึ่งสี่ สขสี่ศูนย์สองศูนย์ และทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่ศูนย์หก จังหวัดสงขลา ให้มีความสมบูรณ์ยั่งยืน สำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงชนบท จึงดำเนินการจ้างที่ปรึกษาดำเนินงานสำรวจและออกแบบด้านงานทางและงานสะพาน ซึ่งต้องออกแบบด้านโครงสร้างทาง โครงสร้างสะพาน ด้านเรขาคณิต ด้านอำนวยความปลอดภัย และด้านระบายน้ำ ออกแบบจุดเชื่อมต่อ ทางเชื่อม ทางแยกกับโครงข่ายคมนาคม ตลอดจนคัดเลือกรูปแบบโครงการ ซึ่งต้องมีการศึกษาผลกระทบต่อชุมชน เพื่อให้ได้แนวสายทางที่เหมาะสม ให้เป็นไปตามหลักมาตรฐานสากล และความปลอดภัยต่อผู้ใช้ทาง รวมไปถึงงานสำรวจวิเคราะห์และคาดการณ์เพื่อแก้ปัญหาด้านการจราจร งานออกแบบรายละเอียดอื่นๆ พร้อมทั้งจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ โครงการทางหลวงที่ผ่านพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลสาบและมีแหล่งโบราณสถานในระยะ หนึ่ง กิโลเมตร ได้แก่วัดปากจาและวัดบ่อว่า กรมทางหลวงชนบทได้เล็งเห็นความสำคัญของเส้นทางนี้ จึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาให้ดำเนินการศึกษาโครงการนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ของการดำเนินการได้แก่ หนึ่ง เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการสัญจร ลดระยะทางและเวลาในการเดินทางของประชาชน นักท่องเที่ยว และผู้ใช้รถใช้ถนน สอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่ง พัฒนาและต่อเติมโครงข่ายทางหลวงชนบทให้สมบูรณ์ด้วยการเป็นทางลัด ระหว่างทางหลวงชนบท สายพทห้าศูนย์ห้าหนึ่ง จังหวัดพัทลุง ทางหลวงชนบทสายสขสี่ศูนย์ห้าสอง สขสี่ศูนย์หนึ่งสี่ สขสี่ศูนย์สองศูนย์ และทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่ศูนย์หก จังหวัดสงขลา สาม เพื่อสนับสนุนและอำนวยความสะดวกด้านพาณิชยกรรม อุตสาหกรรม การบริการและการท่องเที่ยว พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม และการบริการโลจิสติกส์ในพื้นที่ สี่ เพื่อศึกษาความเหมาะสมและลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมบริเวณโดยรอบพื้นที่โครงการ โดยมีขอบเขตการศึกษาครอบคลุมด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง งานรวบรวมและศึกษาข้อมูลแนวถนนโครงการ พร้อมทั้งบริเวณที่มีผลกระทบกับถนนโครงการ สอง งานสำรวจพื้นที่โครงการเบื้องต้น สาม งานศึกษาผลกระทบด้านวิศวกรรมจราจร บริเวณถนนโครงการ และส่วนต่อเนื่อง สี่ งานจัดทำแนวสายทาง และหรือรูปแบบโครงการเบื้องต้น และคัดเลือกแนวสายทางรูปแบบโครงการที่เหมาะสม ห้า งานจัดการประชาสัมพันธ์โครงการ หก งานรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชน เจ็ด งานจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม แปด งานสำรวจออกแบบรายละเอียด การกำหนดแนวทางเลือกโครงการ เพื่อให้ได้แนวสายทางรูปแบบของโครงการที่มีความเหมาะสมและครอบคลุมพื้นที่ ที่ปรึกษาได้พิจารณากำหนดแนวสายทางที่มีความเป็นไปได้ สาม แนวทางเลือก หนึ่ง แนวทางเลือกที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นโครงการตั้งอยู่บริเวณพื้นที่หมู่ ห้า บ้านปากจา ตำบลควนโส ที่กิโลเมตรที่ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ เชื่อมกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่ศูนย์หก สภาพปัจจุบันมีลักษณะเป็นสามแยกระดับพื้น แนวสายทางมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ข้ามคลองหลวงไปบรรจบกับทางหลวงชนบท สายพทห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ที่กิโลเมตรที่ศูนย์บวกหกเก้าเจ็ด บริเวณจุดสิ้นสุดโครงการ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณพื้นที่หมู่ สาม บ้านท่าเนียน ตำบลเกาะนางคำ โดยแนวสายทางเลือกที่หนึ่ง ออกแบบสะพานข้ามคลองหลวงยาว สามร้อย เมตร ระยะทางโครงการรวมถนนต่อเชื่อม โดยประมาณยาว หกร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตร สอง แนวทางเลือกที่สอง จุดเริ่มต้นโครงการตั้งอยู่บริเวณพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด บ้านท่าป่าบา ตำบลห้วยลึก ที่กิโลเมตรที่ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ บรรจบกับทางหลวงชนบทสายสขสี่ศูนย์ห้าสอง สภาพปัจจุบันมีลักษณะเป็นถนนลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีต ขนาด สอง ช่องจราจร แนวสายทางมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ข้ามคลองหลวงไปบรรจบกับทางหลวงชนบท สายพทห้าศูนย์ห้าหนึ่ง บริเวณจุดสิ้นสุดโครงการ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณพื้นที่หมู่ที่ สาม บ้านท่าเนียน ตำบลเกาะนางคำ โดยแนวสายทางเลือกที่สอง ออกแบบสะพานข้ามคลองหลวง ยาว สามร้อยห้าสิบ เมตร ระยะทางโครงการรวมถนนต่อเชื่อม โดยประมาณยาว ห้าร้อยห้า เมตร สาม แนวทางเลือกที่สาม จุดเริ่มต้นโครงการตั้งอยู่บริเวณพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด บ้านท่าป่าบา ตำบลห้วยลึก อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา ที่กิโลเมตรที่ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ บรรจบกับทางหลวงชนบทสายสขสี่ศูนย์ห้าสอง สภาพปัจจุบันมีลักษณะเป็นถนนลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีต ขนาด สอง ช่องจราจร แนวสายทางมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ข้ามคลองหลวงไปบรรจบกับทางหลวงชนบท สายพทห้าศูนย์ห้าหนึ่ง บริเวณจุดสิ้นสุดโครงการ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณพื้นที่หมู่ที่ สาม บ้านท่าเนียน ตำบลเกาะนางคำ โดยแนวสายทางเลือกที่ สาม ออกแบบสะพานข้ามคลองหลวง ยาว สามร้อยสิบ เมตร ระยะทางโครงการรวมถนนต่อเชื่อม โดยประมาณยาว ห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมตร การคัดเลือกแนวเส้นทางโครงการ ทางเลือกในการพัฒนาโครงการทั้ง สาม แนวข้างต้น มีความเป็นไปได้ และมีความเหมาะสมเพื่อตอบสนองวัตถุประสงค์ของโครงการ ดังนั้นแนวสายทางที่ควรเลือกมาพิจารณาในการดำเนินงาน คือแนวสายทางที่มีความสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ และเป็นแนวที่ได้รับการอุทิศที่ดินจากประชาชนในแนวสายทาง ในการศึกษาครั้งนี้ กรมทางหลวงชนบทได้ตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงได้กำหนดกิจกรรมการดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนจำนวน สี่ ครั้ง ซึ่งประกอบด้วยการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ หนึ่ง การประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ สอง การประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ สาม การประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ สี่ นอกจากนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆของโครงการผ่านสื่อรูปแบบต่างๆ เช่นเว็บไซต์ ป้ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ สื่อมวลชนท้องถิ่นเป็นต้น กรมทางหลวงชนบท มุ่งมั่นที่จะพัฒนาทางหลวงเส้นทางนี้ ให้เชื่อมโยงโครงข่ายให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการในการเดินทางของผู้ใช้เส้นทางทุกกลุ่ม